ซึ่งทางด้านของคณะกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิสภาได้มีการเชิญให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้มีการเกี่ยวข้องกันกับอาชญากรรมทางด้านของเทคโนโลยีสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลชุดเดียวกันกับที่ได้ให้ต่อกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วแต่มันก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมของเส้นทางการเงินของตำรวจในบางคน โดยในสัปดาห์หน้าในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจะทำการแถลงการเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งในองค์กรตำรวจที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะมาให้ข้อมูลต่อกรรมาธิการหลังจากนี้แต่ในวันนี้ก็ได้มีการไปยื่นร้องต่อผบตรกับพวกที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จากนั้นก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานขององค์กรตำรวจบอกว่าปัจจุบันนั้นมีความพินาศเพราะการบริหารงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันโดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้ระบุเอาไว้บอกว่าถ้าหากพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรผบตรสามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องดำเนินการกับคดีของผู้ที่มาขอให้แต่งตั้งตามพรบตำรวจแห่งชาติซึ่งในช่วงที่ตนนั้นได้ดำรงตำแหน่งรองผบตรไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเหมือนกันกับในตอนนี้